สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะมาชวนทำแหนมต่อนหมูกันค่ะ เอาไว้ทานนะ เป็นวิธีถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งค่ะ ทำง่ายมากๆเลยส่วนผสมก็ไม่มีอะไรเยอะแยะ 3-4 อย่างแค่นั้นเอง แล้วหมูที่ออกมานะคะ ก็เปรี้ยวอร่อยมากๆเลยค่ะ เอาไว้ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือว่าทานเป็นกับแกล้มเบียร์เย็นๆนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนได้เบียร์เย็นๆสักแก้วนึงนะคะ มันดีมากๆเลยค่ะ ทอดออกมาก็จะน่าทานแบบนี้เลยนะคะ หมูนุ่มมากๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย
เดี๋ยวเราจะมาหั่นหมูนะคะ วันนี้เราใช้สะโพกหมูนะ 450 กรัมล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ จะหั่นชิ้นไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่มากเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราทอดเนี่ยเขาก็จะเล็กลงมาอีกเนาะ ก็จะหั่นนะคะ
ตัวหมูนะคะก็แล้วแต่สะดวกเลยวันนี้เราใช้สะโพกอย่างที่บอกค่ะ หรือถ้าใครจะใช้หมู3ชั้นนะคะ เป็นกระดูกอ่อนอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกใช้ได้เหมือนกันค่ะ ก็ใช้วิธีเดียวกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นหมูของเราจนเสร็จเลยนะคะ
นี่ค่ะ พอหั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักหมูของเราไว้ก่อนนะคะ เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตำกระเทียมกันค่ะ ค่ะ วันนี้เราใช้กระเทียม 70 กรัมนะคะ ตัวกระเทียมนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ จะชอบมากก็ใส่มากไปกว่านี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตำกระเทียมแค่พอหยาบๆนะคะ ไม่ได้ให้ละเอียดนะ นี่ค่ะ หยาบประมาณนี้ก็พอนะคะ เรียบร้อย เราก็จะพักตัวกระเทียม ไว้ก่อนนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหมักหมูกันค่ะ ใส่หมูลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือค่ะ เราจะใช้ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป อันนี้เป็นเกลือป่นสีชมพูนะคะ เนี่ย ใส่ไปประมาณสัก3/4ช้อนโต๊ะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสหมูหรือไก่นะคะ ใครมีหมูหรือไก่ใช้ได้หมดนะ เราจะใส่ลงไปแค่ครึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่ทานผงชูรสเนาะ เราก็จะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดง ช่วยเรื่องรสชาติใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะกินข้าวนี่แหละ
จากนั้นนะคะเราก็จะนวดตัวส่วนผสมเนี่ยให้เข้าไปในหมูดีนะคะ นวดสักประมาณ 2-3 นาทีก็พอค่ะ วันนี้เราไม่ได้ทำเยอะนะคะ ถ้าใครอยากทำเยอะก็เพิ่มส่วนผสมไปได้ตามสัดส่วนเลยค่ะ
โอเค พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมที่เราตำไว้เมื่อกี้นะ ใส่ไปเลย แล้วที่ขาดไม่ได้ก็เป็นข้าวเหนียวค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียว 100 กรัมนะคะ เดิมเขาแห้งนะ เราก็เอาไปแช่น้ำนะคะ จะได้ ใส่ลงไปง่ายขึ้นนะคะ เวลาเราใส่ลงไปจะได้นวดง่ายขึ้นเนี่ยค่ะ ก็เอาไปแช่น้ำเล็กน้อยนะคะ เนี่ย หรือว่าล้างผ่านน้ำก็ได้ให้เขาได้น้ำนะคะ จะได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ใครใส่ลงไปมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีข้าวเหนียวนะคะ สามารถใช้ข้าวเจ้าได้เลย เดี๋ยวเรานะคะจะทำการนวดส่วนผสมของเราให้เข้ากันดีนะคะ
เราจะนวดตัวส่วนผสมเนี่ยประมาณสัก5นาทีนะคะ เพื่อให้ตัวข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ตัวกระเทียมที่เราใส่ลงไปใหม่เนี่ยเข้ากับตัวเนื้อหมูดีนะคะ ก็นวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เรานวดเขาจนเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะไปหา กล่องนะคะ หรือว่าขวดโหลมาใส่ นี่ค่ะ กระปุกพลาสติกแบบนี้ในการหมักเขาค่ะ สามารถใช้ถุงก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะใช้กระปุกแบบนี้ค่ะ หมักใส่ลงไปเลย หาฝามาปิดด้วยนะคะ ทำกินง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ใครว่าแหนมหมูทำยากก็พยายาม ให้อากาศเขาออกให้หมดค่ะ แล้วก็ปิด เดี๋ยวเรานะคะจะนำตัวแหนมหมูของเราเนี่ย พักไว้นอกตู้เย็นนะคะ วางไว้ในอากาศธรรมดาเนี่ย ที่นี่ค่อนข้างจะร้อนนะคะ ที่กัมพูชาเนี่ย เพราะฉะนั้นจะใช้เวลาแค่ 2-3 วันแค่นั้นเอง เขาน่าจะเปรี้ยวแล้วแหละ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ
ทุกคนหมูส้มของเรา เราพักเขาไว้ได้2วันนะคะ ก็เปรี้ยวแล้วเนื่องจากที่นี่ร้อนมากๆ ช่วงนี้ร้อนสุดๆไปเลยค่ะ นี่ที่ได้ก็เป็นแบบนี้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าเปรี้ยวแล้ว ถ้าใคร อยากได้เปรี้ยวมากกว่านี้ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก3วันถึง1อาทิตย์นะคะ รับรองเลยว่าเปรี้ยวสุดๆแน่ๆ เปรี้ยวถึงใจค่ะ หรือว่าถ้าใครพอแค่นี้ก็สามารถนำเขาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ทานได้นานเลย นี่ก็เป็นวิธี ทำหมูส้มง่ายๆนะคะ ที่เรามาฝากกัน เดี๋ยวเราจะไปทอดเขากันค่ะ
ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป เราจะตั้งด้วยไฟกลางนะคะ ค่อนไปอ่อนนี่ค่ะ ก็ใส่น้ำมันลงไป นี่หอมมาก พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะใส่ตัว หมูส้มของเราลงไปนะคะ นี่ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ หอมมาก
เราก็จะทอดหมูให้เขาสีเหลืองแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ จากนั้นก็ตักเขาขึ้นจากความร้อนได้เลยค่ะ พักเขาไว้ให้สะเด็ดน้ำมันดีนะคะ จากนั้นก็จัดเสิร์ฟได้เลย นี่ค่ะ แหนมต่อนหมูที่เราทำไว้นะคะ น่าทานมากๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อด้านในนะคะ มันหอมมากจริงๆค่ะ เนื้อฉีกออกมาก็หลุดล่อนแบบนี้เลยค่ะ นุ่มมากๆ เปรี้ยวกำลังดีค่ะ 2 วันคือเปรี้ยวกำลังดีจริงๆ ได้ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ หรือไม่ก็เบียร์เย็นๆสักแก้วนะ มันเข้ากันมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับสูตรนี้ไม่ยากจริงๆค่ะ แล้วก็อร่อย confirm เลยนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ